เครื่องแกงตำมือของภาคใต้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่คิดค้นสร้างสรรค์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่โดดเด่นแตกต่างจากเครื่องแกงในภาคอื่น อาหารภาคใต้จึงได้รับความนิยมสูง กลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุบ้านพุ หมู่ที่ 5 ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลค่ะ ได้มีการรวมตัวกันนำผลผลิตที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปเป็นเครื่องแกงใช้ทำอาหาร และมีการส่งจำหน่ายโดยการคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน ทำให้มีคุณภาพดีสดและสะอาด รสชาติโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ คือความเผ็ดจัดจ้าน มีทั้งเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงเผ็ด และเครื่องแกงกะทิค่ะ มีแบบขายเป็นกิโลกรัมและใส่บรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์น่าจดจำของผู้บริโภค นางวาสนาหัสนันท์รองประธานกลุ่มพริกแกงตำมือบ้านพุบอกว่า กลุ่มเริ่มตั้งได้เพียง 2 เดือนกำลังจะจดเป็นวิสาหกิจชุมชน มีสมาชิก 20 คน แต่สมาชิกจะผลัดเปลี่ยนกันมาทำเครื่องแกงวันละ 10 คน สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ครั้งละ 6 กิโลกรัม หากมีออเดอร์เพิ่มก็จะนัดกันมาทำเพิ่ม แต่ละคนต้องนั่งตำเครื่องแกงคนละไม่ต่ำกว่า 8-10 ครก เพราะต้องตำทีละไม่มาก วัตถุดิบที่ใช้หาได้ในท้องถิ่น เช่น ตะไคร้ ขมิ้น พริก สาเหตุที่ต้องตำกับมือ เพราะเป็นความเคยชินของชาวบ้าน หากตำกับมือเองรสชาติจะอร่อยและกลมกล่อมกว่าใช้เครื่องบดค่ะ เครื่องแกงทำวันต่อวันโดยไม่ใส่สารกันบูดสามารถอยู่ได้ 7 วันค่ะ และหากนำไปใส่ในตู้เย็นจะอยู่ได้นานนับเดือน โดยจะขายกิโลกรัมละ 120 บาท หากใส่กระปุก คือแกงครั้งเดียวกระปุกละ 10 บาท รับรองว่ากินแล้วจะติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน เครื่องแกงที่ขายดีที่สุดคือแกงส้มรองลงมาแกงเผ็ดและกะทิ โดยแม่บ้านและผู้สูงอายุต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ตำเครื่องแกงจนแขนสองข้างไม่เท่ากันแล้วค่ะ ซึ่งการมารวมกลุ่มกันนอกจากมีรายได้แล้วยังได้พูดคุยแลกเปลี่ยน ไม่เหงาและก็สนุกด้วยค่ะ ตลาดนะคะส่วนใหญ่ยังคงเป็นตลาดในพื้นที่โดยเฉพาะตลาดในชุมชน เพราะกำลังการผลิตยังน้อย แต่ก็ยังมีคนต่างจังหวัดที่ซื้อกิน แล้วติดใจนะคะก็โทรมาสั่ง เช่น จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา หรือบางครั้งก็ทำงานบุญที่ซื้อไปครั้งละหลายกิโลกรัม หากจดเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วอาจจะต้องมีการขายทางออนไลน์เพื่อให้ตลาดกว้างขึ้น สามารถสั่งซื้อได้ที่คุณกาญจนา รัตติยาวงศ์ฝ่ายการตลาดของกลุ่มค่ะ 0894664736 ค่ะ
ก็รวมกลุ่มอาทิตย์ละครั้งค่ะที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขายในชุมชนแล้วก็คือตามร้านค้าตามที่ฝากไว้ส่วนมากก็คือทับเกือบไม่ทันนะคะ
ทำครั้งนึงกิโลได้อะคะ
ครั้งหนึ่งประมาณวันหนึ่ง6 โลค่ะ ก็
วัน
ประมาณแกงส้ม2 โลแกงกะทิ2 โลกับแกงผัดเป็ด2 โลค่ะ
เฉลี่ยวันละ6 โลหรือว่าครั้งละ6 โล
วันละ6 โลค่ะ ต่อครั้งค่ะ
เราทำไปส่งขายที่ไหนยังไงหรือว่าเขาสั่งมา
นี่ตีสั่งด้วยค่ะเดี๋ยวก็ฝากขายตามร้านค้าในหมู่บ้านค่ะ ค่ะ
ออเดอร์
ตามออเดอร์ค่ะ